โอ้ ลูกใหม่พุ่นเด้อเนี่ย
ใช่
ลูกผีบ้าเฮ็ดเด้อ ลูกผีบ้าเฮ็ดพุ่นเด้อ โคตรปันโคยเป็ด
นั่นว่าแต่มันถือ
ห่วย
ยังหมานคือเก่า
มันว่าสิพันรถสร้างหามัน ก็เลยตีมุมอยู่
โอ้ย น่า
บ่ได้รักหรอก ปุ๊ก ปุ๊ก ลูกแรกก็ถือเท่านั้นละ คันท้าข่อยกินเขาแล้วแล้ว
เนี่ย
โอ้ย อย่าแดก
อย่าแดกเขาเด้อ
อย่าแดก
แดกนะเขา
แดกบ่เขาอ่ะ เอาคือว่าได้จัง
หยุดหนึ่ง
เนี่ย
ติดหาได้สามมันนาซาเนี่ย กินแม่มันอย่างเดียว
200 200 ป่ะ
200
เดี๋ยวนั่นออกแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวกูจะเอาเบิ่งดอกกัน กูเฮ็ดแล้ว กูวนแล้วแล้วเมื่อคืน เดี๋ยวมีแต่ตาพัน แต่ว่าสิขัด
ของสายชนกระลุดบ่
สายชนกระลุด
บ่ มันเฮ็ดนั่นล่ะ แต่มันบ่ได้แล้ว เห็นกันตั้งแต่อยู่นาบัวหัวบึง แต่สมัยใดว่าไปเอาเมียทั้ง
เอาเมียอันบ้านนั้น
อยู่บ้าน
บ่ บ้านดงน้ำม่วง
เออ ว่าไปเอา แต่พุ่นแหละพ้อกันอยู่เขตบ้านนาบัวนี่ล่ะ
สาเรียกกะแห้วแล้วพี่น้องเอ้ย สวดพระจันทร์
เอ้า บ่ได้หอยมาบ่
หลุด
หลุดอีกแล้ว
ยิงสี่ทางให้ข่อยซั่น
นำวิถี
นำวิถี
ซั่น โคนบ่ดี
บ่ดีในลูกไม้พุ่นน่ะ เพราะมันใส่กวัก
โอ้ย เอาไป บ่ผีได้ลูกอันนี้นะ เอามันตู้เข้าไปพุ่นล่ะ
เล่นวงเล่นรอหัวกูนะ
ยิง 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 ยิง
เหมือนกัน ไปสิยิงให้ มักแนวนี้ละ เอาขางลูกกูไปหากบ มักแนวนี้ละ เอาคือต้นลูก มึงมักเอาจังซี่บ่
ของพระเจ้าคือออกนิ่มเนี่ยว่าเสียงพุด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  มันอยู่ไกลหูเฮา
เอาบ่ถือดี
ตัวไข่อยู่เลย
มันตัวนำข่อยในตัวเนี่ย
มันตัวไข่อยู่เลย
จำมันได้อยู่
ตัวตั้งเนี่ย
มีหน่อยกินตามน้อยครับ อื้อหื
นวลตายลำมองลำนั่น
อ
หัวไปทางไหน
หัวควนโอ้ย
นกหัวขวัญฮะ
เขายิ่งถือหัวขวน
เอาแม่เอาแม่
บ่ขึ้น
เอาขึ้นมาอีกแล้วครับ ตัวนี้
เนี่ยก็ได้มุดได้ไหมเด้อมันขึ้นมาตัวใดก็มันเอาตัวนั้นรถ นี่มันไปตามงานนั่นเนาะ มันตามงานมันเลยนี่ เดี๋ยวไปนี่เด้อ มันกัดหางว่านนี่เลย
กระทางว่าไม่ตายมื้อนี้
กัดหางว่านนี่ตายมัน กัดหางว่านนี่ตายมัน
เรียบร้อย
คนมักล้าขึ้นใกล้ๆนี่บ่มักแดงเลย
โง่มักเถอะติ
ขึ้นไกลบ่มักหลาย
มันเพิ่มมาอยู่เรื่องนี้แง่สบายมั้ง จมเห็นน้ำบ่กบ
ขาดวัด
กาดวัด ห้ามรู้กบ
โอ้ยขี้ดินแตกสวดบนนึง
ที่ดินออกไปยังวะ
บ่ขี้ร้ายบ่ขี้ร้าย มันบ่มีบ่คือมาเร็วแท้
ตัวนึงบอกค่อยๆยิงตัวนึงบอกค่อยๆยิงหลุด
หลุดอีกแล้วบ่อาทิตย์
รถก็ยังใครก็บ่มีไปถืออยู่
การเปลี่ยนยางอะไรให้ ตรวจพี่น้อง
โอ้ย
ดอนนึงก็เอา
ดอนนึงก็เอา
เพิ่น ฝีมืออยู่แล้วเพิ่น
ค่อยๆมันเป็นยังคือบ่ไปหู้มัน
มันจะไปสู้ไปสิสอนเอาแมงดาแล้วเนาะ
มันสอนมาเรื่องดาว
แมงดาเฮาสิความแม่เอาล่ะ
อายเลย เอาลูกก็
ป๊าด
ปิดพอดบ่ได้ปิดดอก ผล
กบบ่าวตัวนี้
ของแท้เลยอันนี้กบเบ้าเนี่ยผู้กำลังถอดกบนี่เบ้าไง
โอ้บักเจ้ายิงบ่ถือก็สิบ่บักซ้ำนี่บ่
ฟังแต่ว่า
คุณแล้ว
เฮ้ยมันใหญ่กว่านี้ซ้ำมันนะมันขายาว
ว่าบ่เป็นตาเอาก็จนโอ้กูจะได้ใส่กูขอ้ลูก
บ่ โอ กำลังงามเลยครับกบ
บ่ขอละนี่เฮานี่แม่อันนั้นว่าบ่ขอเตี้ยไหม เตี้ย โอ้ยนี่ของเจ้ามันยังไข่ของข่อยเห็นกูเลี้ยง อาทิตย์วันต้นบักยมเนาะ
อืม
จะไปกินไหมมน ฮะ จะไปกินไหม
ไปอยู่บ่มื้ออื่นวันพระใหญ่
บ่ไปมือบ่
โอ้ยสับกันแน่สับกันแน่
ไป มือบ่ไป
สับตัว มนจะไปกินไหม
มันสมมัน
สมแล้ว